ตีท้ายครัว
ช่วงแอบแทงข้างหลัง
สรุปพอเขาเลิกกับแฟนแล้วคุณ ไปเริ่มจีบยังไง
ไม่เลยรักเลยมาเป็นแฟนพี่ไหม
ก็สานต่อจากคำว่าพี่แล้วก็พยายามให้กลายเป็นแฟนให้ได้
แล้ว เขารับเมื่อไหร่อ่ะเขารับยังไง
ก็อีกโอ้โหอีกหลายเดือนเลยพี่ 3-4 เดือน
หลังจากเขาเลิกกับแฟนเขาบอก
ใช่ ใช่5 เดือน5 เดือน
แล้ววันที่เขาบอกรับรักเนี่ยคือคุณไปบอกอะไรครับบอกว่าเป็นแฟนกันนะหรือคบกันไหมหรืออะไรเงี้ยบอกไหม
โอ้พี่อันนี้จำไม่ได้จริง
อ้าวไม่ได้แล้วเนี่ย
no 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 เพราะว่ามันมีอยู่7 ปีมันมีอะไรที่เกิดขึ้นเยอะมาก
7 ปี
7 ปีแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นสิ่งสร้างรากฐานความรักเรานะ คือคอนโดที่อยู่ตอนนี้ ฟังคอนโดสตาร์วิวที่ตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครรู้เลยพี่แล้วก็เล่าให้ใครฟังไม่มีใครเชื่อ ตอนที่เป็นแฟนกันแล้วเนี่ย เขาก็จะมีงานผมอยู่ที่อโศกคอนโดพี่ที่อโศก เขาก็จะขับรถ2 ปีแรกนะเขาก็จะขับรถมาไปกินข้าวแล้วแต่กลับมาที่คอนโดผม แต่พอถึงเวลาปั๊บเขากลับบ้าน คือไม่เคยอยู่นะไม่ค้างไม่เคยอยู่ใช่ไหมเป็นแฟนกันแล้วไม่อยู่ แล้วผมเป็นคนที่ห่วงแฟนผมก็จะขับรถเขาเนี่ยขับไปส่งเขาที่บ้านแล้วบ้านเขาอยู่ตากสินบ้านเขาคือต้องวิ่งลงพระราม3แล้วก็ตัดหน้าไอ้คอนโดที่ผมอยู่ตอนนี้ที่ตอนนี้ยังเป็นดินอยู่อะแล้วขับไปส่งเขาที่บ้านแล้วผมก็ให้เขาขับเข้าซอยไปเพราะซอยลึกผมก็ขึ้นแท็กซี่ทำมา2 ปี
อ๋อ
ไม่เคยมีใครรู้ จนแท็กซี่แถวนั้นแหละจนจำหน้าผมได้แล้วว่ากลับอโศกใช่ไหมกลับอโศกใช่ไหม2 ปีเต็มๆ
คุณนั่งแท็กซี่ทุกคืน
ทุกคืนเพื่อที่จะขับรถเขาไปส่งที่บ้าน
เพราะเขาไม่เคยมา
แล้วก็คือเส้นนี้เส้นเดียวและเส้นนั้นก็คือเส้นที่ผมไปซื้อห้องที่ Star View ตั้งแต่เป็นศูนย์ขับผ่านทุกวันมันขึ้น1ขึ้น2 ขึ้น3ขึ้น4คือมันขึ้นไปทีละชั้นระหว่าง7
Presale ก็
ปีที่เราคบกันจนในที่สุดวันนี้เราได้อยู่ชั้น50เพราะฉะนั้นเส้นนี้เป็นเส้นที่แบบว่าสร้างประวัติศาสตร์ให้เราสองคน
ตายแล้วคุณน่าจะไปเขียนนวนิยายความรัก
จริง
จริง
ไปรับ
แต่มันเป็นผลพลอยได้ของนิสัยแล้วก็การเป็นพิธีกรด้วยเราจะละเอียดกับทุกข้อมูล เราจะต้องเก็บทุกข้อมูลเพื่อที่ present
ไป
เอ้า ไม่งั้นจะเป็นอันดับหนึ่งได้ไงอันดับหนึ่งในหน้าที่อันดับหนึ่งในใจเธอ
โอ้โห
ตายแล้วอย่างนี้พี่จะมีลูกไหมเนี่ย
มีไหม
ทำไมอ่ะ
แล้วแต่เขา
เขาไม่อยากมีเหรอ
เขาอยากมีมั้ง
อ้าว
ไม่ยังไม่รู้
เขาแต่งงานแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ดิก็เดี๋ยวพอแต่งเดี๋ยวค่อยคุยจะมีไม่มีคือ
แต่งเมื่อไหร่
ถ้าจะมีกะไว้ว่าต้นปี20พี่
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าโยเกิร์ตนี่แหละ
มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากของชีวิตก็คือ
อยากมีผู้ชายตอบงี้บ้างจังเลยอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเป็นช่วงเวลาที่ดีของเขา
มันผ่านไปแล้วนุ้ย
มันผ่านไปแล้ว
หัวลูกสองแล้ว
ปอนไม่เห็นเคยพูดมันเป็นช่วงเวลาที่ดีของปอนเลยอ่ะ
มันเป็นช่วงที่ชีวิตตกผลึกแล้วไงคือเราผ่านคนมาเยอะผ่านอะไรมาเยอะมากจนเรารู้เลยว่าชีวิตเราต้องการอะไรแล้วเราไม่ไปไขว่คว้าอีกต่อไปและโยเนี่ย จะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุของเขาเพราะฉะนั้นมันเลยเจอครึ่งทางได้
นี่น้องอายุเท่าไหร่
31
ห่างกัน
เด็กกว่าคุณกี่ปี
14พี่45แล้ว
โอเค
พี่ไม่น่าเชื่อว่าพี่45
เอ้าก็ต้องดูแลตัวเองดิอยู่อยากให้อยู่อันดับหนึ่งอันดับต้นๆอยู่ก็ต้องดูแลตัวเองให้เจ้าของงานเขาศรัทธาเขาเชื่อถือ
เนี่ยเป็นบทพิสูจน์หนึ่งของพี่พีเคว่าเฮ้ยการที่เราแบบมุ่งมั่นจะทำอะไรแล้วทำจริงๆมันเห็นผลจริง ทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องงาน อุ๊ยอะไรอ่ะ
มาดู
อุ๊ยอะไรอ่ะ
วันนี้เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณด้วยเหมือนกันอ่ะ
เข้าใจว่าพี่พีเคเป็นคนแบบ ชอบทำบ้านชอบแต่งบ้านชอบมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใช่ไหม ก็จะบอกว่าพอก่อนเด้อหยุดได้แล้วตอนนี้บ้านสวยมากแล้วเก็บเงินไว้แต่งงานดีกว่าเนาะ ค่ะ
แค่นี้
ให้เก็บเงินไว้แต่งงาน
ตอนนี้พยายามบิ้วจะซึ้งนะแต่บอกเก็บไว้แต่งงาน
เป็นยังไงแล้วจะตอบน้องว่ายังไง
แน่นอน รถมันก็จ่ายหมดแล้วบ้านก็จ่ายหมดแล้วเพียงแต่ว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าเนี่ย ต้นปีปลายปีต้นปีแบบเนี้ย เคลียร์หนี้ให้หมด แล้วที่เหลือก็ เงินที่ได้มาก็จะเก็บส่วนหนึ่งของทุกเดือนเอาไว้สำหรับแต่งงาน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 แค่นั้นแล้วพอถึง2002 2020คิดไว้ ก็เงินนั่นอ่ะปึ้งจัดงาน
แสดงว่าจะแต่งวันที่20เดือนกุมภาพันธ์ปี2520เอ้ย2220
2020ใช่คิดอยู่เลขมันสวยดี
เอาละประคองความรักมาขนาดนี้เคล็ดลับในความรักของคุณคือ
เราต้องอุดรอยรั่ว อุดรอยรั่วของความรักถ้าเกิดเรามองความรักเนี่ยเป็นภาชนะใหญ่เราต้องอุดรอยรั่วให้ได้เราต้องดูว่าสิ่งที่ทำให้ความรักมันแตก หรือมันไม่ work มันพังเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราอุดรอยรั่วตรงนั้นเรารู้เขาต้องการแล้วเขาชอบแล้วเขาชอบกินข้าวเขาชอบเที่ยวเราจัดให้ตรงนั้นเรารู้ว่าเขาต้องการผู้นำที่ดีคนขยันเราจัดให้ตรงนั้นเรา
ไม่ชอบอะไร
เขาไม่ชอบอะไรเราไม่ทำตรงนั้นแล้วเราต้องคิดว่าสิ่งที่เรายังขาด แล้วถ้าวันหนึ่งมีอย่างผู้ชาย มาชอบเขาเนี่ย ที่มาเติมเต็มตรงนี้ได้อะคืออะไรแล้วเราทำตรงนั้นเพื่อที่อุดรอยรั่วให้ได้ให้เราดีเท่านี้ให้เราดีเท่านี้ เราต้องเป็นทุกอย่างที่เขาต้องการให้ได้
อ้าว ตายแล้ว
แบบ detail เยอะไปใช่ไหม
นี่ detail เยอะ
วันนี้เราก็มีเคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่ต้องอยู่ด้วยกันเป็นชุด gift set นะครับนี่เป็น gift set พรีเมียมจากยาสีฟันเดน
ขอบคุณครับอันนี้เอาจริงนะอันนี้ผมใจนะ
ให้เลยให้เลย
อันนี้เอาจริงนะนี่ของ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพทางช่องปากระดับพรีเมียมนะครับ
ขอได้ไหมขอได้ไหม
ได้เลยฮะ
ขอได้ไหมเดนทิสเต้ชุดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพช่องปากระดับพรีเมียมลดการสะสมของแบคทีเรียเพื่อลมหายใจหอมสดชื่นยามเช้า
วันนี้ก็ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของคุณพีเคนะ
มี detail เรื่องความรัก
detail เขาเยอะมากเลย
detail พี่ไม่เหนื่อยใช่ไหมที่พี่ทำนี่คือพี่ไม่เหนื่อย
เฮ้ยมันทำด้วยใจไม่เหนื่อยเว้ย
โอเค
แต่นุ้ยไม่ต้องเอาไปเป็นบรรทัดฐานเพื่อไปกดดัน
ไม่ได้
มันไม่เหมือนกัน
มันคนละ
พี่อาร์ต
แกเป็นคนที่แบบว่า หัวรุนแรงอย่างเขามีความอ่อนโยน
เอาจริงพี่อย่างพี่กับนุ้ยนะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อย่างเธอก็เหมือนกันเธอมีความอำมหิตเธอเข้าใจฉันแบบเธอเป็น
ยังไงวะไม่เข้าใจ
โอ้
เลือดเย็นเลือดเย็น
เลือดเย็น
เชือดนิ่มๆ
ถ้าสมมติฆ่าคนตายได้ก็ฆ่าได้
โอ้ยตบปาก เอาไปวันนี้ขอบคุณคุณพีเคมาก
กินยังไม่หมดเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเรานั่งกินต่อลาคุณผู้ชมก่อน
นะฮะ
วันนี้ขอบคุณเจ้าของบ้านก่อนแล้วกันฮะ
ขอบคุณครับยินดีมากเลยนะครับชอบรายการนี้อยู่แล้วชอบมากครับ
ครับผม
ขอบคุณ
คุณนุ้ย
สุจิรา
เปิดบ้านขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วฮะกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่สำหรับปีใหม่นี้ช่อง 33 HD บ่าย 2:15 น.อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้โซลอากาศเย็นมากอ่ะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด